เดรัจฉานก็มีปัญญารับธรรม ในสมัยราชวงศ์น้ำปักเซี่ยว มีพระสงฆ์อาวุโสรูปหนึ่ง นามว่าเจ๋งอัว บำเพ็ญพุทธธรรมอยู่กลางเขาเฮกอก เคร่งในศีล มีวิริยะอุตสาหะมาก ด้วยเหตุนี้จึงมีคฤหัสถ์และหมู่สงฆ์มานมัสการเยี่ยมเยือนอยู่เสมอ โดยปกตินอกจากบำเพ็ญญาณสมาธิแล้ว ก็จะบรรยายธรรมเป็นหลัก วันนี้อาจารย์กำลังเตรียมจะบรรยายธรรม เรื่องนิพพานสูตร ขณะที่อธิบายไว้ข้อธรรมอยู่นั้น พลันก็มีไก่ป่าเพศเมียตัวหนึ่ง บินเข้ามาในห้องบรรยาย แล้วก็หมอบนิ่งอยู่ใต้ธรรมาสน์เอียงหัวเบิ่งตามมาทางอาจารย์ อาจารย์ก็ไม่สนใจ ก็ได้แต่บรรยายต่อไป จนกระทั่งจบตอนที่หนึ่ง ก็หยุดพักให้ลูกศิษย์และคฤหัสถ์ไปรับประทานอาหารเจ เมื่อทุกคนเข้าไปในโรงอาหารหมดแล้ว เจ้าไก่ป่าก็บินออกจากห้องบรรยายไปหากินบ้าง ไม่นานนัก เมื่อการรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาเข้าห้องบรรยายเพื่อฟังต่อ เจ้าไก่ป่าตัวนั้น ก็บินกลับมาหมอบนิ่งอยู่ณที่เดิม กลับไปกลับมาเช่นนี้ จนกระทั่งอาจารย์บรรยายนิพพานสูตร จบตอนที่สาม เจ้าไก่เพศเมียตัวนั้นก็ไม่บินกลับมาอีกเลย ขณะที่พวกพระที่มาฟังธรรมกำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องไก่ป่าตัวนั้นอยู่ อาจารย์ก็พูดขึ้นว่า มันไม่ได้เกิดเป็นคนแล้ว ไม่มาฟังธรรมอีกแล้ว มีอะไรน่าแปลกใจหรือ เรื่องนี้ผ่านไปสิบกว่าปี ตอนนั้นลูกศิษย์ทุกคนก็ลืมเรื่องนี้ไปหมดแล้ว มีวันหนึ่ง อาจารย์เจ๋งอัว ก็พาลูกศิษย์ชั้นนี้ ออกเดินธุดงค์ไปตามเมืองออกจิว ทันใดนั้น ระหว่างทางก็พูดกับเหล่าลูกศิษย์ว่า เมื่อก่อนนี้ เจ้าไก่ป่าตัวนั้นก็มาเกิดในหมู่บ้านนี้แหละ พวกลูกศิษย์ต่างฉงนไม่เข้าใจ อาจารย์ก็พาลูกศิษย์มาถึงประตูบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ร้องเรียกเสียงดังว่า จื่อตี้ จื่อตี้ จื่อตี้หมายถึงไก่ป่าเพศเมีย ลองเรียกเพียงสองคำเท่านั้น ก็แลเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง เดินออกมาจากบ้าน พอเห็นหน้าอาจารย์เจ๋งอัว ท่าทางเหมือนกับคนคุ้นเคยกัน แล้วก็ยกมือไหว้อาจารย์ เชิญทุกคนเข้าไปในบ้าน พ่อแม่ของเด็กสาวรู้สึกแปลกใจ และคิดในใจว่าทำไมจึงมีพระสงฆ์ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน รู้จักชื่อของลูกสาว แล้วทำไมลูกฉือตี้ พอเห็นหน้าเขาก็ดีอกดีใจเช่นนี้ พ่อแม่ของเด็กสาวก็ต้อนรับด้วยความเคารพ เชื้อเชิญพวกเขาเข้ามาในบ้าน แล้วนำอาหารเจมาถวาย เจ๋งอัว จึงพูดกับแม่ของลูกสาวว่า ลูกสาวของท่าน ทำไมจึงตั้งชื่อว่าฉือตี้ล่ะ พ่อของเด็กสาวก็ตอบว่า เพราะตอนลูกเกิดมาใหม่ๆ ผมบนหัวเหมือนขนไก่ป่า และก็เป็นลูกผู้หญิงด้วย ด้วยเหตุนี้ จึงเรียกเธอว่าฉือตี้ อาจารย์เจ๋งอัวฟังแล้วก็หัวเราะ แม่ของเด็กสาวก็ถามต่อว่า ไต้ซือ ทำไมรู้จักชื่อเล่นของลูกสาว ว่าชื่อฉือตี้ล่ะ อาจารย์เฉิงอัวก็เล่าว่า เรื่องเมื่อสิบกว่าปีก่อน ขณะที่บรรยายธรรมเรื่องนิพพานสูตรอยู่นั้น มีไก่ป่าเพศเมียตัวหนึ่งมาฟังธรรม เล่าตั้งแต่ต้นจนจบ พอเด็กสาวได้รับฟังเรื่องราวของตนเองเช่นนั้น ก็รู้สึกซาบซึ้งยิ่งนัก จึงคุกเข่าต่อหน้าพ่อแม่ ขออนุญาตให้เธอได้ออกบวช พ่อแม่ของเด็กสาวก็อนุญาต อาจารย์เจ๋งอัวพร้อมลูกศิษย์ พักอยู่ที่บ้านของเธอชั่วระยะ ต่อมา อาจารย์เจ๋งอัว ก็ได้บรรยายนิพพานสูตรให้แก่ฉือตี้ฟัง พอฟังจนจบ ก็สามารถเข้าใจในความหมายได้ดี จดจำได้ไม่ลืม เมื่อบรรยายมาถึงตอนที่เจ็ด ฉือตี้ก็ไม่อาจจำได้ แม้ฟังยังไงก็ไม่เข้าใจ ต่อมาอาจารย์รุ่นหลังๆ พอได้อ่านนิทานเรื่องนี้แล้ว ก็ถอนใจพูดว่า น่าเสียดาย น่าเสียดาย อาลัยวิญญาณไม่อาจรับธรรมได้ ขยายความ นิทานเรื่องนี้ เพียงสามารถฟังธรรมได้ ก็มีอานิสงส์เกิดขึ้นเป็นคน ไม่เพียงยืนยันว่า สัตว์เดรัจฉาน ก็มีปัญญา สามารถฟังพุทธธรรมได้ แต่ก็ไม่สามารถจะปลูกเมล็ดธรรม เพราะไม่สามารถเข้าใจธรรมที่ลึกซึ้งได้ การปลูกเมล็ดธรรม หมายถึงการสามารถรับเมล็ดธรรมแห่งพุทธธรรม อันเป็นสัจธรรมได้ ฉือตี้ ขนาดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อารยวิญญาณสามารถรับฟังได้เพียงนิพพานสูตรสามตอนเท่านั้น พอเกิดเป็นคน ก็รับได้ถึงหกตอน ลึกซึ้งไปกว่านั้น ก็ไม่อาจรับได้ ดังนั้น จึงไม่สามารถเข้าใจพุทธธรรมที่ลึกซึ้งได้